โอ้ หลายวัน ไม่มาเจอ สมุน โอ้ใบไม้ร่วงหล่น เต็มหมดเลย เละเขะขะเลยนะนี่ มาโตมาเอ ใช่เงิน โอ้เหลือเจ้าใส่เงิน เอาลูกอ่ะ ข้าเอาส้มมาให้ ส้มอ่ะ เอาตกน้ำผมแปมเลย ส้ม อ่ะกินเป็นไหม ส้มนั่นนี่ส้มเอาลองดู ลองดูลองดู ลองดูลองดู กินส้มกินส้มอ่ะ จิกจิกจิก จิกกินเป็นไหม อ่ะ มอนแคท มอนแคทก็มา อ่ะเดี๋ยวข้าจะหาวิธี ดึงให้ ลองเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนข้ารัดไว้ดีแน่นเกิน เดี๋ยวก่อนเองรอก่อนเองรอ เองรอก่อนเองรอก่อนใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวได้กิน ใจเย็น อ่ะกินลองใบตองอ่ะ กินใบตองนี่อ่ะ ลองนี่อ่ะ อันนี้นี่นี่นี่ ลองใบตอง จะได้ไม่เกลื่อน พลาสติกเกลื่อน มีใส่ถุงพลาสติกได้นี่เลย รองรับถุงพลาสติกเรานะ จะได้ไม่เกลื่อน